สำหรับการขายอาหารตามสั่งตอนนี้ พอยิ้มออกนิดหน่อยครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ วัตถุดิบของเราถูกกว่าแต่ก่อนเยอะ ถูกกว่าช่วงเดือนเมษาพฤษภาเยอะมากเลย ยกตัวอย่างเช่นนี้เลย3ชั้น จำได้ไหมว่าช่วงเมษา3ชั้นราคาเท่าไหร่200กว่าบาท220บางร้านก็190 180แต่ตอนเนี้ย นี่ แผ่นนี้แผ่นเดียว7กิโล ราคากิโลกรัมละ130บาท130บาท7กิโล ทั้งหมด910บาทแม่ค้าคิดผมแค่900บาท แผ่นนี้ทั้งแผ่น900บาทเดี๋ยววันนี้จะทำหมูกรอบให้ดูนะครับ หลังจากที่เราได้3ชั้นมาแล้วก็ทำการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับแล้วก็ตัดให้เป็น4ส่วนเพื่อที่จะได้เข้าหม้ออบลมร้อนได้ หลังจากนั้นก็ต้มน้ำรอได้เลย ขั้นตอนต่อไปใส่รากผักชีกับกระเทียมครับใส่ลงไปได้เลย รากผักชีจาก3รากแล้วก็กระเทียมจาก1กำมือ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวสัก1/4ถ้วย แล้วก็เกลือป่นสัก2ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสัก2ช้อนโต๊ะก็พอครับเดี๋ยวเราไปใส่ที่ เดี๋ยวทาไปทาหนังอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็เอาหมูลงไปต้มได้เลย ระยะเวลาในการต้มผมจะใช้ประมาณสัก 20-25 นาทีก็พอครับไม่นานมาก เสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลยสักประมาณ25นาที เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากที่เราต้มมาได้ประมาณ25นาทีครับผมจะพอแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ หลังจากที่เอาหมูขึ้นมาก็ใส่น้ำส้มได้เลยครับ ใส่ลงไปได้เลย หลังจากนั้นก็บั้งได้เลยครับ ห่างกันสักประมาณ1เซน ผมจะไม่จิ้มนะเพื่อนๆอยากจิ้มก็จิ้ม ประมาณนี้ จะไม่ลึกมากไม่ให้แค่เนื้อ แล้วก็ทาน้ำส้มอีกสักรอบหนึ่งก่อนจะนำไปอบ สำหรับอุณหภูมินะผมจะใช้150องศานะครับนาน40นาที ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะครับใส่เนื้อหมู3ชั้นของเราลงไปได้เลย ขั้นตอนนี้ไม่ต้องเปิดไฟแรง เปิดไฟเบาๆ ใช้เวลาประมาณสัก 15-20 นาที แล้วก็ค่อยเพิ่มไฟขึ้น สำหรับข้อดีของการ อบด้วยหม้ออบลมร้อนก็คือ หมูสามชั้นของเราจะไม่กระเด็นครับ แล้วช่วงนี้ก็ฝนตกตลอดด้วยไม่มีแดดตาก ยังไงก็ต้องใช้วิธีนี้อยู่แล้ว ก็เลย ดีสุดๆเลย ไม่ต้องกลัวว่าหมูของเราจะกระเด็น หลังจากที่เราทอดรอบแรกนะครับหนังหมูของเราจะยังไม่ กรอบ เดี๋ยวเราจะมาทอดรอบที่2ต่อ ผมจะหั่นตามที่รอยที่เราบังไว้ สำหรับการทอดรอบที่2เราเปิดไฟแรงได้เลยนะครับ ทอดแป๊บเดียวไม่เกิน5นาทีใช้ได้ โอเคครับ เดี๋ยวจะทอดให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังกันว่า หมูกรอบของหมูสามชั้นของเราทั้งหมด7กิโลจะได้หมูกรอบจริงๆกี่กิโล เป็นนั้นว่าเรียบร้อยครับสามชั้นของเราทั้งหมด7กิโลราคา900บาท ได้หมูกรอบจริงๆประมาณสัก3โลไม่ถึง3โลครึ่งหรอก เฉลี่ยแล้วก็ตกโลนึงก็เกือบ400บาทเฉพาะต้นทุนหมูกรอบ คราวนี้เพื่อนๆก็ลองคิดเอาละกันว่าจะขายจานหนึ่งราคาเท่าไหร่ต้นทุนหมูกรอบเราจะให้เท่าไหร่อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ